ถือว่าเกมเมื่อคืนก็เป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำของลูกพี่อย่างเนย์ม่าร์สักเท่าไหร่นะครับ สื่อเผยว่าเนย์ม่าร์ครับได้รับใบแดงจากการลงสนามในเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับซึ่งมากที่สุดในบรรดานักเตะตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วนะฮะเราต้องบอกว่าเกมเมื่อคืนนี้ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดบ้านบดเอาชนะสตาร์บุกแบบวุดวิดเลยสองประตูต่อหนึ่งนะในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ปารีสครับมี สี่สิบสี่ คะแนนจากการลงสนาม สิบหก เกมนำจ่าฝูงต่อไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเกมเมื่อคืนนี้ปารีสครับต้องเล่น สิบ คนตั้งแต่นาทีที่ หกสิบสอง เนื่องจากเนย์ม่าร์โดนใบเหลืองที่สองจากการพยายามพุ่งล้มตบตาผู้ตัดสินนะแล้วกรณีนี้ครับเปิดเผยจากเลเกฟครับบอกว่าเนย์ม่าร์เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่โดนไล่ออกมากที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นับตั้งแต่ฤดูกาลนั้นจนถึงฤดูกาลปัจจุบันนี้นะครับไม่มีใครได้รับใบแดงมากเท่ากับเนย์ม่าร์แล้วนะ ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำเลยของเนย์ม่าร์แต่ที่แน่นอนครับคือเนย์ม่าร์เนี่ยจะพลาดลงสนามช่วยปารีสในเกมบุกเยือนลองส์ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับก็ถือว่าโดนแบนไปต้องบอกว่าในจังหวะนั้นลูกพี่เนย์ม่าร์นี่ฉุนจัดเลยนะครับรับไม่ได้นะฮะโอ้โห แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับจังหวะนั้นของลูกพี่เนย์ม่าร์ครับจัดมาให้ผมเลยนะครับตอนนี้ก็ทำสถิติที่ไม่น่าจดจำซะเลยสำหรับลูกพี่เนย์ม่าร์นะครับ